สำหรับชาวราศีกันย์ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ ชาวราศีกันย์คือผู้พิถีพิถัน ในทุกย่างก้าวเพราะฉะนั้นทุกย่างก้าวมีแบบมีแผนแต่บางครั้งมันก็อาจจะพลาดได้เพราะฉะนั้น โปรเจกต์ต่างๆจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้ เอาของเก่า มาปัดให้ใหม่นี่คือโอกาสใหญ่ของชาวราศีกันย์ที่ราขาเอาเป็นว่าเรื่องของ งานเรื่องของธุรกิจ จะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะทำงานเต็มที่ ตัวเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ เนี่ยขึ้นมาแบบนี้ต้องบอกว่าชาวราศีนี้เตรียมตัว รับข่าวดี เรื่องของการเดินทางก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวในดวงของเราเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ความรอบคอบความพิถีพิถันจะส่งผลให้ชาวราศีนี้ ประสบความสำเร็จได้ถึงแม้ว่า เราจะเกิดมาไม่มีต้นทุนใดๆก็แล้วแต่แต่จำไว้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าข้างเราเสมอสำหรับชาวราศีกันย์ เรื่องของหุ้นส่วนก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับในเรื่องของหุ้น